ทหารจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์นำตัวคุณยายอายุ เก้าสิบเก้า ปี ออกจากบ้านที่กำลังถูกน้ำท่วมบ้าน กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นำรถยนต์บรรทุก เอฟ ที เอ็กซ์ พร้อมกำลังพลทหาร นำตัวคุณยายถิ่น ปานทองหล่อ อายุ เก้าสิบเก้า ปี ออกจากบ้านที่กำลังถูกน้ำท่วมบ้านช่างหม้อ เพื่อไปพักอยู่ในศูนย์พักพิงขณะเดียวกันยังช่วยขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านพักที่ถูกน้ำท่วม ไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ริมถนนข้างสำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบ ก่อนที่แม่น้ำมูลที่เริ่มล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้าน จนไม่สามารถออกมาได้ด้วยตนเอง สำหรับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้มีน้ำท่วม สอง เทศบาล สิบเก้า ชุมชน ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน หกร้อยยี่สิบสาม ครอบครัว จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คน ต้องอพยพหนีน้ำท่วมไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว สองร้อยเจ็ดสิบแปด ครอบครัว จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน โดยกระจายอยู่ตามศูนย์อพยพจำนวน สิบเอ็ด แห่ง
อ๋อตรงไอ้สามแยกไอ้ที่ดินเราเหมือนเดิม